จากสหรัฐนะคะไปดูกระแสการเมืองที่ปากีสถานกันบ้างนะคะหลังจากก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพการประท้วงอย่างดุเดือดของผู้สนับสนุนนายอิมรานข่านมาแล้วล่าสุดก็มีอีกหนึ่งกระแสนะคะที่ทางรัฐมนตรีกลาโหมของปากีสถานออกมาเปิดเผยว่าหลังจากนี้อาจจะมีการยุบพรรคของนายอิมรานข่านค่ะ โดยทางคาวาจาอาซีฟรัฐมนตรีกลาโหมปากีสถานออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมนะคะบอกว่าพรรคเทริกอีอินซาฟมีการโจมตีรากฐานของรัฐซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อาจอดกลั้นได้แล้วก็กำลังมีการพิจารณาที่จะยุบพรรคนี้ด้วยโดยต้องอาศัยมติจากรัฐสภาอนุมัติการตัดสินใจของรัฐบาลให้ยุบพรรคเขาระบุด้วยนะคะว่าสาเหตุก็มาจากการที่ผู้สนับสนุนของข่านไปชุมนุมประท้วงในเดือนนี้แล้วก็ก่อเหตุโจมตีทำลายค่ายทหารกองบัญชาการทหารแล้วก็อาคารหน่วยงานราชการต่างๆค่ะ แต่ว่าทางทนายความของพรรคเทริกอีอินซาฟหรือว่าพรรค PTI ก็เปิดเผยนะคะว่าถ้าหากมีการยุบพรรคเกิดขึ้นจริงก็จะยื่นคัดค้านในศาลแล้วก็บอกด้วยว่าพรรคทั้งพรรคไม่ควรจะต้องมารับโทษจากการกระทำส่วนบุคคลของผู้สนับสนุนค่ะ โดยเหตุการณ์ที่พูดถึงก็เกิดขึ้นหลังจากที่นายข่านวัย 70 ปีซึ่งพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังรัฐสภาลงมติไม่ไว้วางใจตั้งแต่ปี 65 ถูกตำรวจเข้าจับกุมนะคะตอนที่เขาเดินทางถึงศาลกรุงอิสลามบัดเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาเรื่องนี้ก็ทำให้กลุ่มผู้สนับสนุนไม่พอใจค่ะก็ออกมาเดินขบวนประท้วงแล้วก็ก่อเหตุความรุนแรงในหลายเมืองทั่วประเทศนาน 3 วัน รวมถึงการทำลายกองบัญชาการทหารในเมืองราวันพินดีแล้วก็ไปเผาบ้านพักนายทหารระดับสูงในเมืองลาฮอร์รวมถึงการเผาทำลายอาคารราชการบางแห่งจนกระทั่งอีกหลายวันต่อมาข่านถึงได้รับการประกันตัวจากศาลค่ะ โดยนายข่านเองก็เผชิญการดำเนินคดีข้อหาต่างๆมารวมกว่า 100 คดีนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมองว่าการดำเนินคดีเหล่านี้มีเหตุจูงใจทางการเมืองเพื่อที่จะขัดขวางไม่ให้เขาได้เข้าร่วมการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนตุลาคมปีนี้ ข่านยังพยายามเดินสายรณรงค์ทั่วประเทศนับตั้งแต่พ้นตำแหน่งนะคะเพื่อจะเรียกร้องให้มีการจัดเลือกตั้งเร็วขึ้นแล้วก็มีการโจมตีทั้งรัฐบาลทหารรวมถึงกองทัพอย่างรุนแรงด้วย แต่อดีตนายกรัฐมนตรีข่านก็มีการออกมาเปิดเผยผ่านช่อง YouTube ของพรรคนะคะในวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะจัดตั้งทีมเจรจากับรัฐบาลเหมือนกันเพื่อที่จะพยายามหาทางยุติความวุ่นวายทางการเมืองที่มันยืดเยื้อมาจนถึงตอนนี้แล้วก็พร้อมที่จะยกเลิกข้อเรียกร้องให้มีการจัดตั้งเลือกตั้งก่อนกำหนดหากทีมเจรจามั่นใจว่าการจัดการเลือกตั้งในเดือนตุลาคมจะเป็นประโยชน์ต่อปากีสถานจริงๆซึ่งเรื่องนี้หลายฝ่ายมองว่าถ้าหากทางรัฐบาลยอมรับข้อเสนอการเจรจาก็อาจจะช่วยคลี่คลายความตึงเครียดทางการเมืองในช่วงนี้ได้ค่ะ